ทรัพยากรธรรมชาติทรัพยากรป่าไม้จากภาพคือแผนที่ป่าไม้ในประเทศไทยประจำปีพุทธศักราช2560ซึ่งสัญลักษณ์สีเขียวแทนพื้นที่ป่าไม้และสัญลักษณ์สีน้ำเงินแทนแหล่งน้ำป่าไม้เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีประโยชน์ต่อมนุษย์ทางตรงคือ การเป็นแหล่งที่มาของปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตของมนุษย์ได้แก่อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรคส่วนทางอ้อมคือการรักษาระบบนิเวศของดินน้ำพืชและสัตว์ป่าไม้ในประเทศไทยแบ่งเป็นสองประเภทคือป่าไม้ผัดใบและป่าผัดใบ 1. ป่าไม่ผัดใบหมายถึงป่าที่อยู่ในบริเวณที่มีความชื้นสูงหรือเขียวชะอุ่มตลอดปีทยอยผัดใบระยะสั้นๆแบ่งเป็น6ชนิดได้แก่ป่าดิบชื้นป่าดิบแรงป่าดิบเขาป่าสนป่าพรุและป่าชายหาดตัวอย่างป่าไม่ผัดใบ ป่าดิบชื้นจังหวัดกระบี่ป่าดิบเขาดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ป่าสนจังหวัดเชียงใหม่พรุโต๊แดงจังหวัดนาราธิวาสสนทะเลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ป่าผัดใบหมายถึงป่าที่พืชส่วนใหญ่มีการผัดใบในช่วงฤด,ดูแ,แล้งเพราะอยู่ในบริเวณที่ค่อนข้างแห้งแล้งมากกว่า5เดือนแบ่งเป็น3ามชนิดได้แก่ ป่าเบญจพรรณป่าเต็งรังและป่าหญ้าตัวอย่างป่าผัดใบป่าผัดใบจังหวัดสุขโขทยัยป่าละเมาะในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศสวนจังหวัดกาญจนบุรี